สวัสดีค่ะทุกคน เอค่ะ จากช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์ค่ะ เพื่อนๆสบายดีกันนะคะ วันนี้ก็กลับพบกับเอเหมือนเดิมค่ะ เอมีสาระดีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเคยนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากจะมาทำงานต่างประเทศ อยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์เริ่มต้นยังไงดี เริ่มจากตรงไหน หางานได้จากที่ไหน ต้องทำยังไงบ้าง แล้วสมัครงานได้อย่างไรนะคะ วันนี้เอมีข้อสงสัยทั้งหมดนี้มาฝากทุกคนกันค่ะ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนอยากจะทราบกันนะคะว่าอยากจะมาทำงานต่างประเทศ เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องเริ่มต้นให้ทุกคนเช็คโปรไฟล์ของตัวเอง คุณสมบัติของตัวเองก่อนว่าเรามีคุณสมบัติอะไรบ้าง โปรไฟล์ของเราเป็นแบบไหนกันนะคะ ก็มาขยายความกันเลยนะคะว่าทั้งหมดเนี้ยเราจะต้องมีอะไร อันดับแรกเลยนะคะ เราอายุเท่าไหร่ อยู่ในช่วงวัยทำงานไหม แล้วเราสามารถที่จะทำงานได้ไหม มีความอดทนแค่ไหน ถ้าเราอยากจะไปทำงานต่างประเทศ เราสามารถที่จะไปทำงานคนเดียวได้ไหม กล้าไหม ไปอยู่คนเดียวได้ไหม สามารถที่จะเดินทางไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้ไหมนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องรู้นะคะ เราเรียนจบอะไรมา เราเรียนสายอาชีพอะไรมา ปวช ปวส ปริญญาตรี และเราเรียนในสาขาอะไร สาขาที่เราเรียนมานั้นนะคะ เป็นสายอาชีพที่ตลาดต้องการไหม เป็นสายอาชีพที่เราสามารถที่จะหางานในต่างประเทศได้ไหม เขาต้องการในสายอาชีพตรงนี้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเป็นสายอาชีพที่เขามีความต้องการมีความขาดแคลนก็สามารถที่จะสมัครได้ง่าย สิ่งต่อมานะคะที่เราจะต้องมีก็คือประสบการณ์การทำงาน เราได้เริ่มต้นมีการทำงานแล้วหรือยัง แล้วประสบการณ์เรามีระดับไหน ในสายอาชีพไหน มีประสบการณ์ตรงตามทางที่ต่างประเทศเขาต้องการหรือเปล่า เป็นสายอาชีพที่เขาขาดแคลนและต้องการอย่างมาก ๆ หรือเปล่านะคะ เช่น คุณจะต้องมีคุณสมบัติประสบการณ์ทำงาน 3 ปี 5 ปีขึ้นไปอย่างนี้เรามีตรงนั้นหรือยังนะคะ ยิ่งมีประสบการณ์เยอะประสบการณ์ในสายอาชีพที่เราจะหางานที่ต่างประเทศเนี่ยเยอะก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องการประสบการณ์ skill ทักษะมากๆ ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนเก่งไหม เกรดดีไหม ตรงนี้ยังไม่เป็นตัวสำคัญเท่ากับทักษะแล้วก็ประสบการณ์ เมื่อเราเช็คคุณสมบัติของเราโปรไฟล์ของเราทั้งหมดนี้แล้ว และแน่ใจว่าเราสามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศเราอยากไปแน่นอนแล้วนี่เราก็มาเลือกเลย เลือกประเทศ ประเทศที่เราต้องการอยากจะไปในเขตไหน เอเชีย ยุโรปญี่ปุ่น เกาหลี นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย หรือว่าประเทศอื่นที่เราสนใจนะคะ เมื่อเราเลือกประเทศที่เราอยากจะไปได้แล้ว เราก็มาดูสายอาชีพ อาชีพนั้นๆ ที่เราอยากจะไปทำงานตรงกับทักษะ และคุณสมบัติที่เรามีประสบการณ์ที่เราเรียนมาหรือเปล่านะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยนะคะว่า ถ้าเราไม่มีทักษะไม่มี skill และคุณสมบัติที่ตรงตามสายอาชีพ ที่เขาต้องการที่เราจะสมัครงานที่ไปต่างประเทศเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถที่สมัครงานในตำแหน่งนั้นได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คสายอาชีพของเราทักษะของเรา skill ของเราให้แน่นอนนะคะว่ามันตรงกับ ตำแหน่งงานที่เราจะสมัครนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเรารู้ว่าเราจะสมัครในอาชีพไหน ซึ่งตรงกับทักษะ skill ของเราประสบการณ์ที่เรามีนะ เราก็ไปที่เว็บไซต์เลย เราก็ไปหางานในเว็บไซต์เลย อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ มีเว็บไซต์ที่สามารถที่จะสมัครงานได้ก็คือเว็บไซต์ seek.co.nz นะคะ เป็นเว็บไซต์รับสมัครงานหางานในประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า TradeMe นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีการประกาศรับสมัครงาน ก็จะสามารถหางานได้นะคะ ในส่วนในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ส่วนจะมีเว็บไซต์อื่นเดี๋ยวเอจะขึ้นไว้ให้แล้วกันว่าจะมีเว็บไซต์อะไรอีกนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์และหางานได้เรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วนตามนี้นะคะ เราก็ไป search หาตำแหน่งงานและได้งานตรงตามคุณสมบัติของเราแล้ว ทักษะของเราประสบการณ์ของเราเรามีครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็ติดต่อนายจ้างนะคะ เขาจะมีเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะคะ เพื่อที่จะติดต่อนายจ้าง ก็อันดับแรกที่เราจะต้องพูดคุยกับนายจ้างก็คือเรื่องลักษณะการทำงาน สัญญาว่าจ้างงาน รายได้ค่าจ้าง แล้วก็ สวัสดิการการทำงานต่างๆนะคะ พูดคุยตกลงกันให้เรียบร้อย แล้วก็มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างงานให้เรียบร้อยนะคะ ต้องมีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จะถือว่าเป็นเอกสารที่สมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะใช้เอกสารตรงนี้ในการไปยื่นสมัคร วีซ่าได้นะคะ เมื่อเราพูดคุยและได้เอกสารทั้งหมด เตรียมเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะยื่นสมัครขอวีซ่ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะสำหรับ ใครที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศหรือมาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะว่าจะเริ่มต้น ทำอย่างไรดี เริ่มต้นจากตรงไหนดี เราอยากจะมาทำงานต่างประเทศ เราจะอยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์แล้วเราก็ มีนายจ้างติดต่อพูดคุยกับนายจ้างไว้แล้ว ได้งานแล้วแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่ว่าเราจะต้อง เช็คยังไงเริ่มต้นยังไง การที่เราจะมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะสามารถเดินทางมาได้เลยนะ ในแต่ละประเทศก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ในการที่จะสมัครวีซ่าทำงานเข้ามาแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างประเทศนิวซีแลนด์ ในสายอาชีพแต่ละสายอาชีพก็จะมีการสมัครวีซ่าคุณสมบัติก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นอาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่น อาชีพพ่อครัวนะคะ พ่อครัวไทยที่มาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็คือจะต้องมี skill ทักษะในการทำอาหาร ทั้งมีการเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมีใบประกอบวิชาชีพ เรียนจบคหกรรมการโรงแรม เรียนจบอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องจำเป็นมากๆ แล้วในส่วนของภาษาอังกฤษล่ะ ภาษาอังกฤษมีความสำคัญไหมภาษาอังกฤษมีความสำคัญในแต่ละอาชีพ แต่ละตำแหน่งจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างอาชีพไทยเชฟ ในประเทศนิวซีแลนด์จะไม่ต้องใช้ skill IELTS ในการไปสอบภาษาอังกฤษในการยื่นของสมัครเชฟไทยตรงนี้ไม่ต้องใช้นะคะ แต่สายอาชีพอื่นต้องใช้ไหมก็คือแต่ละอาชีพอย่างที่เอบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ คุณสมบัติจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น อาชีพ หมอพยาบาล นักกายภาพบำบัดที่จะต้องมีการสื่อสารกับผู้ป่วย เพราะว่าจะต้องมีการพูดคุยกับคนที่นิวซีแลนด์ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ อาชีพเหล่านี้ก็จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ จะต้องมีการสอบภาษาอังกฤษมาให้ได้ระดับตามที่เขาต้องการ ที่เขาระบุไว้ในคุณสมบัติในการสมัครวีซ่าของแต่ละอาชีพนั้น บางอาชีพก็จะไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ก็อาจจะใช้แค่ skill ในประสบการณ์ในสายอาชีพนั้น เชฟก็มีประสบการณ์ขั้นต่ำ3 ปี 5 ปีขึ้นไป มีเอกสารรับรองแน่นอนว่าเราทำงานในสายอาชีพนี้ หรือคนที่มาทำงานนวดก็จะต้องมีใบผ่านงานประสบการณ์ทางสายนวดมาถึงจะยื่นวีซ่าทำงานมาได้ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งต่างๆนะคะ ที่จะมีการยื่นมาทำงานต่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ เงื่อนไขของ Immigration ว่าเขาต้องการคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ที่เน้นๆก็คือประสบการณ์การทำงาน คุณจะต้องมีประสบการณ์ คุณจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพของคุณ ไม่ใช่ว่าเราทำอาหารเป็นทำฟาร์มมาแล้วทำสวนมาแล้วอยากจะมาทำงานต่างประเทศ ก็ต้องเช็คคุณสมบัติเบื้องต้นของเราว่าตรงตามเงื่อนไขในอาชีพที่ Immigration เขากำหนดหรือเปล่าด้วยนะคะ วันนี้เอก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศนะ ฉันจะเริ่มต้นตรงไหนดี อยากจะมาทำงานเมืองนอก อยากทำงานต่างประเทศ วันนี้เอก็เลยนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็มีคนถามเอกันเข้ามาเยอะมากๆ ก็พิมพ์คอมเมนต์ตอบกันแทบไม่ทันเลยนะ และคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้เอด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เอหาข้อมูลต่างๆ ดีๆ ข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันอีกนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะคะ เอสัญญานะคะ ว่าจะหาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย